สวัสดีครับ จากร้าน T-shop Auto Car วันนี้ผมอยู่กับ Chevrolet Trailblazer ปี 2019 นะครับ วันนี้เรามาอัปเกรดฝาท้ายเดิมให้เป็นระบบไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดกระบอกโช้คฝั่งซ้ายที่ติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ สวยงามนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นชุดกรดูดนะครับ แล้วก็ชุดสวิตช์ปิดด้านท้าย ตรงนี้เป็นชุดโช้คฝั่งขวานะครับ สวยงามนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายจากในรถนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบฟังก์ชันการใช้งานกันเลยนะครับ สั่งเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเดิมของรถนะครับ สั่งปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเดิมของรถนะครับ รีโมทเดิมไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น สามารถใช้ของเดิมที่มากับรถได้เลยนะครับ สั่งเปิดฝาท้ายด้วยเท้านะครับ อันนี้เป็นระบบ kick sensor นะครับ เตะง่าย เตะแม่นเสถียรมากๆนะครับ สั่งปิดฝาท้ายด้วยเท้านะครับ สั่งเปิดฝาท้ายที่สวิตช์เดิมของรถนะครับ สั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายจากในรถด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ เราอยู่ในรถเราสั่งเปิดได้เลยนะครับ สั่งปิดนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ มีระบบ safety ป้องกันการหนีบนะครับ ถ้าฝาท้ายปิดมาสัมผัสตัวเราก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการติดตั้งนอกสถานที่จากทางร้าน ท่านใดสนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้าทุกชุดรับประกัน 1 ปีเต็ม วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ